รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมนำบันทึกหมากของ AI มาฝากทุกท่านกันเช่นเคย หมากขาวเป็น AI ครับ หมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น POK เพื่อเป็นการไม่นะครับ ไปศึกษาแต้มบุกของ AI ในเกมนี้พร้อมกันครับ ดูว่าจะใช้ กลยุทธ์อะไรในการบุกเข้าตีหน้าขุนครับ ดูว่าจะใช้รูปไหนสำหรับ ทั้งคู่ในกระดานนี้ จังหวะนี้เปิดมาเป็นเบี้ยคู่ขวา จะออกเป็นม้าขวาหรือเปล่า จะเล่นม้าขวาให้เราได้ศึกษากันหรือเปล่าสำหรับ AI โอ้โห จังหวะนี้ชิงความได้เปรียบหน้าเบี้ยเลย เพียงเบี้ยสูงอัดขึ้นไป จังหวะนี้ไม่สนครับ ก็ใช้เบี้ยคู่ขวาเหมือนกัน เอาใจเชียร์ผู้เล่น PLK กันครับ ดูว่าจะถอดหน้าขุนยังไง จังหวะนี้ ก็เสริมโครงสร้างเบี้ยสูง แล้วจะบุกยังไงเนี่ย AI เดี๋ยวเรามาดูกัน เลือกใช้ม้าขวาครับ ในกระดานนี้จะได้เห็น แต้มม้าขวาของ AI กัน จังหวะนี้ใช้โคนบุกขึ้นมา อ่ะ เดินโคนไปรับเลย ไปยืนรอรับเลยสำหรับโคนขาว จังหวะนี้บุกโจมตีมาครับเพี้ยเข้าให้ มาโดนเคี่ยน จังหวะนี้ AI โดนซะแล้วจะเสียหลักหรือเปล่าสำหรับม้าขาว โดนโคนบุกตะลุยขึ้นมา จังหวะนี้ยอมแลกเลยครับผม เลือกเดินเรือมาแต้มนี้ เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าเรือแต้มนี้ เรามาดูกันจะได้ใช้ไหม แลกเลยครับ ปลดอาวุธยาว AI ออกไปแล้ว จังหวะนี้โชว์แต้มนี้เลยสำหรับ AI โอ้โห เดินพลาดไม่ได้เลยสำหรับหมากสีแดงครับ เดินเพลินไม่ได้ครับสำหรับหมากสีแดงโดนแต้มนี้เข้าไปจัดการยังไงเนี่ยสำหรับผู้เล่นโอเค จังหวะนี้ อยากกินก็กินไม่ลงจริงๆครับผม ขอหลบก่อน เอี้ยวตัวหลบม้าขาวจังหวะนี้ AI บุกโดยเบี้ยหน้าเรือขึ้นไป เอาละเดี๋ยวดูว่า AI จะใช้เรือยังไง จังหวะนี้ใช้เรือกิน เอาครับ เอาละโดนเลงกินสองอย่างนี้จัดการยังไงเนี่ยสำหรับหมากสีแดง โอ้โหร้ายจริงๆเรือแต้มนี้จังหวะนี้อ่ะเดินม้ามาไล่จะกลับไม่กลับ มียื้อนิดนึงครับ กิน ก็แก้ไข สถานการณ์ได้ดีครับสำหรับหมากสีแดงจังหวะนี้เกือบไม่รอด แต่เรือกลายจะเป็นเสี้ยนหนามของผู้เล่นโอเคซะแล้ว จังหวะนี้ AI เลือก ย่อเรือ ขึ้นโคน ยังไม่ขึ้นขุนครับ AI นี่ใจเย็นจริงๆเล่นขุนใจเย็นมากเลยครับ จังหวะนี้ถอดโครงสร้างเบี้ยหมากสีแดง กิน แลกอีกตัวหนึ่งถามต่อจังหวะนี้ จะเอาให้หมดเลยใช่ไหม AI กะไม่ให้ผู้เล่นเคนั้นมีเบี้ยไว้ป้องกันเลยครับผม โอ้โห ดูครับเนี่ยการ ต่อตัวบุกของ AI นี่ไม่ธรรมดาจริงๆปีกขวาแล้วก็ตำแหน่งกลางกระดานโดน AI ยึดไว้หมดเลย จุดสำคัญ AI ยึดไว้หมด จังหวะนี้ดูครับแต้มเรือ ได้ใช้งานเลยครับ ขุนขาวยังไม่ขยับเลย โอ้เล่นขุนได้โหดมาก จังหวะนี้อยู่ตากดไม่ดีครับ AI เสริมโคนเข้าไป โอ้โหเอาไงดีเนี่ยขุนเริ่มชักจะไม่ค่อย อยู่เป็นสุขนะครับ เริ่มหวาดระแวงครับผมจังหวะนี้โดดม้ามา เตรียมไล่ โอ้ขุนจับขุน ตะปบใส่เลยพัวเข้าไปจังหวะนี้ โดนไปจังๆ ขุนแดงหน้าชาเลยครับผมอ่ะ ยังเอี้ยวตัวหลบได้อยู่ โดนหมัดของ AI แค่ถักทาครับ จังหวะนี้ AI ครับผม ตามเดินเรือมาผูกโคน โอ้โหหมัดนี้ท่าทางจะไม่ถากเขาแล้วครับผม เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญครับ คงจะเห็นแต้มลุกโจรของ AI ครับ ขุนไปไหนได้บ้างครับเนี่ย ติดหมดเลยโอ้โห แน่นอนจริงๆการ ไล่ไปกระดานจังหวะนี้ต้องถอดโคนออกก่อนไม่ไหวครับโคนนั้นปิดตาหนี น่าจะถอดช้าไปนิดเดียวครับผมนะครับโคนแดง AI จับมาครับผมโอ้โห ลุกเข้าไปจังหวะนี้ ดูครับมาบังคับเดินก็ เลี้ยวรถเข้าซองครับผม ปั๊บก็ให้ จังหวะจะโคนลงตัวเป๊ะเลยครับ ก็เผด็จศึกด้วยเรือครับผมจับเรือ ตะปบทำลุกโจรขุนแดงไปณตำแหน่งนี้อย่างสนุกและน่าศึกษาอีกหนึ่งกระดานเลยครับผม สุดยอดมากเลยการสานหมากโครงสร้างต่อตัวเนี่ยน่าศึกษาจริงๆครับทำให้เราได้เห็นความหลากหลายของกีฬาหมากรุกไทย ม้าขวาอยู่ในมือของ AI ก็มีพิษสงร้ายกาจจริงๆครับ ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับและขอขอบคุณผู้เล่นโอเคนะครับที่ประชันหมากรุกไทยให้พวกเราได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและรับชมเพื่อความบันเทิงกันครับ แล้วกลับมาศึกษาแต้มบุกมันๆแล้วก็น่าศึกษาของ AI ได้อีกในกระดานหน้าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับและขอบคุณทุกการสนับสนุนและพบกันใน EP หน้าสวัสดีครับ